และนี่คือภาพความน่ารักของน้องๆ โรงเรียนวัดประเดิม ในงานกิจกรรม Aquarius and Shasa Charity ครั้งที่ 1 เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมและชุมชนท้องถิ่น โดยดำเนินการซ่อมแซมห้องสมุด มอบทุนการศึกษา พร้อมทั้งมอบหนังสือและอุปกรณ์กีฬา ให้แก่โรงเรียนวัดประเดิม ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุยค่ะ ด้วยแนวคิดที่ว่าความคิดสร้างสรรค์คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของคุณยงยุทธ ชัยพรหมประสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Aquarius Estate จำกัด ได้ระดมทุนในกลุ่มเพื่อนทางธุรกิจ เป็นจำนวนเงิน 400,000 บาท เพื่อสร้างห้องสมุด AQIQ ซึ่งแตกต่างจากห้องสมุดทั่วไป โดยภายในจะถูกบรรจุไปด้วยหนังสือการออกแบบ ซึ่งอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้น้องๆ โรงเรียนวัดประเดิมหลายคน กลายมาเป็นนักออกแบบชื่อดังของประเทศไทยก็อาจจะเป็นได้ค่ะ
สิ่งที่แตกต่างมากๆเลยเนี่ยคุณผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องสมุดแรกของประเทศเลยด้วยซ้ำในเด็กระดับนี้นะฮะที่มีหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบที่รวบรวมการออกแบบโรงแรมชั้นนำทั่วโลกเข้ามา เป็นจุดที่ให้เด็กเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถึงไม่ได้อยู่บนเกาะนะฮะยังไม่ได้ออกไปเจอโลกกว้างเนี่ยก็ได้เห็นงานดีไซน์ดีๆ สิ่งพวกนี้จะทำให้เขาเนี่ยปลูกฝังเข้าไปว่าอะไรอะไรที่มันติดตัวไปเนี่ยโตขึ้นก็จะพัฒนาได้ง่ายขึ้นนะครับก็หวังว่าเด็กๆจะเข้ามาเปิดหนังสืออ่าน เปิดเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในห้องเพื่อให้คนอื่นได้มาดูต่อไป ทางเราก็คิดเท่านั้นนะฮะส่วนหนังสืออื่นๆเนี่ยก็คิดว่ามีให้ดูนะฮะมีคอมพิวเตอร์ที่จะทำให้เด็กเนี่ยเข้าไปมองโลกที่กว้างขึ้นโดยผ่านทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับทางด้านเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็ฝากไว้
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความน่ารักของน้องๆ ที่มาแสดงในงานกิจกรรม Aquarius and Shasa Charity ในงานครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รองผู้อำนวยการสังกัดงานเขต พื้นที่การศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต1ทำพิธีเปิดห้องสมุด
ต้องขอขอบคุณคณะบริษัท Aquarius เอสเตทจำกัด ที่ได้มามีจิตศรัทธามาช่วยเหลือการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยจัดแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษา คิดว่าจะ พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่สำหรับเด็ก แล้วก็ใช้เป็นนานเท่านานเพื่อการศึกษาของเยาวชนขอบคุณมากครับผม